ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
หนึ่งนะ
เอาไหมตอนตอนแรกถ้าเห็นหล่อสวยนั่นคือความใคร่ก่อนในความแบบว่า
กิเลสความความชื่นช่อบบอก
แม แต่แต่คันในเบาในจ่ากันมันอาจจะบ่ใช่ก็ได้
มัน ว่าขนาดเบาจากปานนี้ยังไม่ใช่อยู่
อ๋ออ๋ออ๋อเออจะแบบโห
หมายถึงว่าการรักคนคนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องใช้ความ ไม่ต้องใส่ความผูกพันความใกล้ชิด
ถ้าความผูกพัน
เออ
มันซื้อความรักไม่ได้
ความความผูกพันหูดังคือผู้พุงดีแท้นะป๊าดบริเสื่อมอย่างพี่น้องป๊าดเดี๋ยวบังฟังนี่ก็เป็นสิ เดี๋ยวเอง บังฟังนี่เท่าไหร่ก็เป็นปะวันจินฟังนี่เอาได้อยู่ ไอ้วันนี้
ไหนแสงและเงา รางรถไฟแหม
อืมอู้
shading แบบรางรถไฟ
การที่เราจะรักใครคนหนึ่งเนี่ยคือ เราจะไม่รัก รักคนอย่ารักเพื่อทำผลประโยชน์
เฮ้ย หน้าจอรูปใครนี่
ไหน ไม่มีโอ้ย
<laughs> ปังบอ
บ่มีเด้อ
หาเรื่องบอ
หาตัวประชาชนเนี่ยเขา นั่น
ลิท่าห้าบีโอ้ย
เขาควรจะมีอ่านบอกกระดานเต่าเรียนบอกแบบพกผ้า
สิบเอ็ด อันนั้นตรงไหนค่าตรงนี้ก็
เอาสอบไปข้างแต่ไง
มันก็ไม่ก็ไม่ได้มันก็ขี้เกียจเก็บแหมมันก็เพิ่มเวลาในการเก็บ
แต่ว่ากลางขาให้เราไหม เสริมดั้งจะหล่อกว่านี้
นั่น
สีเสริมอยู่พี่น้อง
ป้านประกันไปเหตุการณ์เหตุนี้
สีเสริมอยู่ไปเห็นแบมแบมมาแล้วเมื่อย่างไก่ไปแบบเราอืม
แบมแบมก็ Photoshop ค่ะทั่วประเทศนะนะ
หมายถึงว่าตัวจริงเขากับโด่งอยู่
เห็นไป
เห็นแล้วทีนึง
อืม
อยู่ในทีวีน่ะนะ บอสกับแดนเซอร์อยากให้ใส่ชุดนักศึกษาขึ้นแน่นอนอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะเดินไปรอหน้าเวทีนะบอสประสันโอเคออกมานะ อย่าเพิ่งมีนะคะหึงนะโอ้ยเราเราไปสลับเดียวเรากับตัวคนไปสลับพี่น้อง ถ้าสิมีไปใส่หลับแฟนก็ได้ ตื่นเต้นอยู่ได้พี่น้องแฟนคนต่อไปของเราจะเป็นยังไงนะ
นะ อ่ะแฟนฉันจะเป็นคนยังไงเร็วๆแฟนฉันเป็น
โปะ
แฟนฉันจะเป็นคนจะไหนเอา
ต้องเป็นคน
สายพันธุ์
ไซบีเรียนบ่
หมอดูเร็วหมอดู
คิดบ่ออก อยากให้บอสมาอาชีวะสีสงครามอีกขอบคุณสิงเก่งนะขอบคุณเอ็กเพรสทัวร์นะครับ ขอบคุณสิงเก่งขอบคุณเอ็กเพรสทัวร์ แต่งหน้าวันนี้ลุคดีมากเขาบอก ฟิลเตอร์หรือเปล่า
อืม แต่งหน้าแน่
ฟิลเตอร์หรือเปล่าปกติเขาแต่งดีขนาดนี้หรอ
อืม
<coughs> ไม่ต้องมีจ้าอยู่คนเดียวกับลูกแม่นพี่น้องข่อยไปเที่ยวกับลูกก็มีความสุขดิ ไปเที่ยวกับลูกถึงแม้จะไม่ได้อยู่กับลูกประจำแต่ไปอยู่กับอู้สิงเก่ง เดี๋ยวจะเรียกตัวเข้ามานะเดี๋ยวจะเรียกตัวเข้ามาออดิชั่นเด้อ สิงเก่งเด้อ เตรียมตัวหรือยังเตรียมตัวเตรียมใจหรือยังบาร์โฮสนั่น เตรียมตัวเตรียมใจไป เมื่อคืนนี้ก็ไปศึกษาดูงาน ก็ได้ข้อมูลมาเยอะเยอะพี่น้องโอ้ย แต่ว่ากับปัญหาหลายอยู่
หนักใจดิข้อมูลเยอะเลยหนักใจ
ข้อมูลเยอะก็เลยปัญหนักปัญหาเยอะ พูดถึงโตเกียวนาริตาก็น่ารักก็อิฟไปญี่ปุ่นก็ได้ภาพน่ารักกลับเข้ามาแล้วความทรงจำดีๆแล้วก็ น้องๆก็เลยแบบ ใกล้ชิดคุณพ่อพี่น้องถามว่าเมืองไทยหมองเที่ยวเบื้อไปเบื้อประเทศไทยเนี่ยจะว่า มันก็ไปตอนไหนก็ได้ในประเทศไทยแหมเนี่ยวะ ประเทศไทยไปย้ำในกระไดแหม แต่เมืองนอกเราก็นานๆปีละครั้งปีละหนึ่งครั้งที่เราจะไปหนึ่งแหละ การไปเมืองนอกนี่มันเป็นการที่ว่าเขาได้ไปเลี้ยงลูกอีหลีเขาได้ไปส่วนลูกยกลูกอาบน้ำนั่นนี่นู่น ข่อยบ่ได้เอาพี่เลี้ยงไปนำเด้พี่น้องบ่ได้ มีอันบ่ได้เอาพี่เลี้ยงไปไปนำเด้ก็มีแต่น้ำตาลโกกี ที่ส่วนซอยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาส่วนซอยคือดูดูได้หานาทีสิบนาทีสินะเขาห้องน้ำห้องท่ากับเปลี่ยนเบิ้งให้แน่เฝ้าให้แน่แค่นั้น แต่สุดท้ายแล้วอาบน้ำแต่งตัวแปรงฟันล้างหน้าล้างอะไรมันก็เป็นค่อยเหมือนเดิม นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว
ก็ต้องปล่อยมาดู
นิดหน่อย ก็คือเขาก็เป็นพ่อแม่พี่น้องภาระเราไม่ผลักให้คนอื่น ภาระลูกขอบคุณนะครับภาระลูกคือภาระเรา ลูกไม่ใช่ภาระผมขอพูดผิดนะครับขออภัยลูกไม่ใช่ภาระแต่ลูกคือหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะต้องดูแลนะครับ ลูกไม่ได้แปลว่าภาระเพราะว่าคุณตั้งใจให้เขาเกิดเขาไม่ได้โทรมาก่อนว่าเขาจะเกิดวันนี้วันนี้พรุ่งนี้แต่คุณแต่คุณ
มันคือเปลืองแรงเกง
อะไรล่ะ
โอเค
มันหล่นไงหล่นนั่นหล่นนี่ คือลูกไม่ใช่ภาระลูกคือหน้าที่ในในสิ่งที่คุณทำเขาเกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมแล้ว เขาสิมิตรบาเขาสิมิตรบารักลูกรักลูกแต่ว่าย่ามลูก ขี่บ่อยากล้างลูกด่างบ่อยากละบ่อยากบ่อยากล้าง กลลูกนี่มันบ่ได้เด้พี่น้อง นะครับ อืมอันแพมเพิร์ดนี่แพมเพิร์ดลูกเฮานี่พี่น้อง ดากลูกเฮานี่ว่าว่าเดี๋ยวมันจะบอกว่านะ อันก้นลูกเฮานี่พี่น้องอันบักทุอันบักฟักทองเหลืองๆเฮาก็ต้องโจก
อืม
ต้องขี้เดียดไปเลยเด้พี่น้อง แต่ก่อนเป็นคนขี้เดียดแต่ว่าพอมาดูเจอลูกเดียเนี่ยโอ้โจกเลยเบิดโจกฮอดลืมฮอดหยังเลยเบิดพี่น้อง อย่างที่บอกว่าลูกคือไม่ใช่ภาระลูกคือหน้าที่ของเรา เมื่อมีเวลาเราเรียนเต็มที่ไม่ต้องเอาคนพวกนี้มาเลี้ยงเสริม ถ้าเสริมน่ะ ถ้ามันจำเป็นนะเสริมอยู่แต่ว่าถ้าเข้าไปหน่อยๆนี่คือจะค่อยไปหน่อยๆนี่ไม่ต้องเสริมก็ได้เขาดูได้ดูอยู่แล้วเต็มที่ อืมขอแค่ว่ามีคนมาเฝ้าตอนข่อยปวด เขาห้องน้ำปวดตอปวดท้ายแค่นั้นนะครับ แค่นั้นเลยเพราะเพราะเราเคยทำอยู่แล้วมันจะไม่ยากอะไรที่เราเคยทำอยู่แล้วมันจะไม่ลำบาก คือลูกลูกเราเราประคบประหงมมาตั้งแต่เด็กมันมันทำได้อยู่แล้ว แล้วคนเขาก็มองออกอยู่แล้วว่าเออหมอเนี่ยมันเลี้ยงลูกเป็นเด้อมันบ่ายมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ้าไม่ไหวเดี๋ยวจะอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเปลี่ยนตัวนี้ให้หน่อย
คือจะบ่ไหว
ต้องเปลี่ยนความดัง
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ